สวัสดีค่ะนักเรียน เรามาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งในวันนี้ครูก็จะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับตัวกลางของแสง นักเรียนสงสัยกันไหมคะ ว่าทำไมเรายังสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ แม้ว่าเราจะมองผ่านกระจกใส แต่ในทางกลับกัน หากเรามองวัตถุผ่านแผ่นไม้ เราจะไม่สามารถมองเห็นอะไรเลย เอ๊ะ นักเรียนคงสงสัยกันใช่ไหมคะ งั้นเราไปค้นหาคำตอบเกี่ยวกับตัวกลางของแสงกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปค้นหาคำตอบเกี่ยวกับตัวกลางของแสง เรามารู้จักแสงกันก่อนนะคะ
แสงเป็นพลังงานรูปหนึ่งที่เราสามารถรับรู้ได้ทางตา เมื่อแสงเดินทางมาที่บริเวณใดบริเวณหนึ่ง จะทำให้เกิดความสว่าง และช่วยทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ได้ชัดเจน เมื่อแสงเดินทางเป็นแนวเส้นตรง ออกจากแหล่งกำเนิดแสงแล้ว แสงนั้นจะเคลื่อนที่ผ่านอากาศหรือสิ่งต่างๆ ก่อนเข้าสู่ดวงตาของเรา จึงทำให้มีผลต่อการมองเห็นสิ่งต่างๆของเรา สิ่งที่กั้นแสงแล้วแสงสามารถผ่านได้ เรียกว่า ตัวกลางของแสง ส่วนสิ่งที่แสงไม่สามารถผ่านได้ เรียกว่า วัตถุทึบแสง แหล่งกำเนิดแสง หมายถึง สิ่งที่ทำให้เกิดแสงได้ โดยแยกได้ สาม ประเภท ดังนี้ หนึ่ง แสงที่เกิดจากธรรมชาติ สอง แสงจากสัตว์ และ สาม แสงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น แสงที่เกิดจากธรรมชาติ เช่น แสงจากดวงอาทิตย์ แสงจากฟ้าแลบ และแสงจากฟ้าผ่า เป็นต้น แสงจากสัตว์ ได้แก่ แสงจากหิ่งห้อย และแสงจากแมงกะพรุน เป็นต้น แสงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น ได้แก่ แสงจากไฟฉาย แสงจากเทียนไข และแสงจากหลอดไฟฟ้า เป็นต้น วัตถุที่กั้นทางเดินของแสง แล้วมีผลต่อการมองเห็นแสงของเรา เรียกว่า ตัวกลาง ซึ่งวัตถุที่เป็นตัวกลางของแสงทำมาจากวัสดุชนิดต่างๆ จึงมีผลทำให้แสงเคลื่อนที่ผ่านวัตถุนั้นได้แตกต่างกัน
ต่อไปเรามารู้จักประเภทของตัวกลางของแสงกันนะคะ นักเรียนคงสงสัยใช่ไหมคะ ว่าตัวกลางของแสงมีกี่ประเภท งั้นเราไปดูคำตอบกันเลยค่ะ
ตัวกลางของแสงแบ่งได้ สาม ประเภท คือ ตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง และวัตถุทึบแสง ตัวกลางโปร่งใส คือ วัตถุบางชนิดเมื่อนำมากั้นแสงแล้ว มองเห็นแสง หรือมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังวัตถุนั้นได้ชัดเจน เช่น กระจกใส แก้วใส และน้ำ เป็นต้น ตัวกลางโปร่งแสง คือ วัตถุบางชนิดเมื่อนำมากั้นแสงแล้วมองเห็นแสง หรือมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังวัตถุนั้นไม่ชัดเจน เช่น หมอก กระดาษไข และกระจกฝ้า เป็นต้น วัตถุทึบแสง คือ วัตถุบางชนิดเมื่อนำมากั้นแสงแล้วทำให้มองไม่เห็นแสง หรือไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังวัตถุนั้นได้ เช่น แผ่นไม้ กล่องลัง และตุ๊กตา เป็นต้น
ค่ะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวกลางของแสงกันไปแล้วนะคะ ครูก็จะมาสรุปให้นักเรียนฟังอีกรอบค่ะ ว่าตัวกลางของแสงคือสิ่งที่กั้นแสงแล้วแสงสามารถเคลื่อนที่ผ่านได้ ซึ่งตัวกลางของแสงแบ่งเป็นสามประเภท ได้แก่ ตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง และวัตถุทึบแสง ซึ่งตัวกลางโปร่งใสคือ ตัวกลางที่แสงสามารถเคลื่อนที่ผ่านได้ทั้งหมด ตัวกลางโปร่งแสงคือ ตัวกลางที่แสงสามารถเคลื่อนที่ผ่านได้บางส่วน และวัตถุทึบแสงคือ วัตถุที่แสงไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านได้นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ครูขอจบเรื่องตัวกลางของแสงไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเรามาพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ